มา มา มาเลยค่ะ วันนี้ครัวแม่ Lamduan นะคะ ลุยเต็มที่เลย ตามออเดอร์ตามสั่งเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ สั่ง 2 โล สั่ง 3 โล สั่ง 8 โล สั่ง 5 โล 3 โล 6 โล จัดให้นะคะ แคบหมู แคบหมูก็สั่งรัวๆ นะคะ ห้าชุด 500 ก็ โอ้ย ฝนข้างนอกกะตกแม่พุ่น ฝนกะตก อากาศชุ่มชื้นมากเลย อันนี้หน้าตานะคะ สดๆ จากครัวแม่ Lamduan เนาะ นี่ไส้กรอก เดี๋ยวแพ็คเสร็จแล้วพร้อมส่งนะคะ ตามสั่งนะคะ ทำตามสั่งทุกอย่างเลย ดูนะคะ สีสันนะคะ นี่ตรงปกนะคะ ไม่หลอกดาว ไม่หลอกตานะคะ ดูนะคะ นี่หน้าตา อันนี้แคบหมูกรอบสนั่นโลก กรอบจริงๆ การันตีเลยค่ะ ความกรอบ นี่ หน้าตาแบบนี้เลย อันนี้ก็หนึ่งชุด สองชุด สามชุด สี่ชุดนะคะ แคบหมูส่งวันนี้ห้าชุดค่ะ ตามนี้เลยนะคะ รับออเดอร์รัวๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่รักรสชาติอาหารอีสานบ้านเฮา จุ๊บๆ บาย